สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำตาหวาน วันนี้หนูจะมาเล่านิทานอีสปให้พี่ๆฟังค่ะ พี่คนไหนกดติดตามขอให้หล่อๆ สวยๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ นิทานอีสปเรื่องกากับแกะโง่ กาเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งชอบบินมาเกาะขนเขาแกะและคอยตามรังควานไปทุกที่ จนเจ้าแกะชักรำคาญและทนไม่ไหวจึงพูดกับกาไปว่า เจ้ารู้ไหมว่าถ้าเจอหมาเลี้ยงแกะตอนนี้แล้วก็เจ้าจะกลายเป็นอาหารของมันทันที กาได้ยินก็สวนกลับไปว่า ข้ารู้น่าว่าใครแข็งแรงใครอ่อนแอกว่า ใครที่ข้ารังแกได้ ใครที่ข้าควรประจบประแจง ไม่เช่นนั้นข้าคงมีชีวิตรอดมาจนถึงทุกวันนี้ไม่ได้หรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนชั่วมักชอบเอาเปรียบผู้ที่อ่อนแอกว่า และประจบคนที่แข็งแรงกว่าเสมอ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ